สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเมย์ก็จะมารีวิว วิปปิ้งครีมนะ เรียกว่าเป็นรีวิวแล้วกันเนาะ ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ นะคะ ท็อปปิ้งไพใช่ไหม ไม่อาจจะออกเสียงผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นวิปตัวนี้เป็นวิปตัวที่เมย์เคยใช้ แล้วก็เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ว่า เมย์เคยเอามาใช้อะหลายครั้งแล้ว แต่ว่าแบบเหมือนกับว่าเป็นเมย์เคยเอามาทำคลิปอะ ต้องเอาตัวเนี้ยมาใช้ทำคลิปอะแค่ครั้งเดียวเองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งโอเคเมย์ก็เลยจะหยิบตัวนี้นะคะ มาแนะนำ ในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงวิปปิ้งตัวนี้กันนะคะ ว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ข้อดีข้อเสียของน้องเขามีอะไรประมาณไหนเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปตีวิปกันก่อนนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นเมย์ก็จะ พูดไปด้วยนะคะ ว่าน้องเขา มีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทำอะไรได้อะไรประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ 1 กล่องอ่ะจะได้ 900 กรัมนะคะ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 125 130 แล้วแต่ร้านนะคะ แต่ว่าราคาตอนนี้เมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาขึ้นราคาไปถึงระดับไหนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตีกันเลยนะคะ อันนี้คือพอดีว่า เมย์เอาออกมาจากตู้แช่แข็งแล้วเอามาพักในช่องเย็นปกติได้ไม่นาน เขาก็เลยเนื้อเขาก็เลยยังค่อนข้างมีความแบบยังแข็งอยู่เนื้อไม่เหลวมากนะคะ ก็ขออภัยด้วย พอดีว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยเขาเก็บในช่องแช่แข็ง แต่ว่าสมมติถ้าเราจะใช้งานเนี่ยเราก็จะเอามาพักไว้ในตู้เย็นช่องปกติให้เขาละลายใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเหมือนยังพักไม่นานเขายังละลายไม่เต็มที่ก็อาจจะยังมีความแบบแข็งๆนิดนึงนะคะ โอเคไม่เป็นไรเนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะว่าสมมติถ้ามือใหม่เพิ่งหัดทำแล้วแบบเราอ่ะไม่มีแบบเครื่องตีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย มีแค่ตะกร้อมือเนี่ย คืออยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราสามารถใช้ตะกร้อมือตีจนตั้งยอดได้นะคะ ก็คือว่าเมย์จะทำให้ดูทั้งสองแบบก็คือใช้มือตีจนตั้งยอดเลยก็ได้ ก็จะได้หนึ่งเหนื่อยประมาณนั้น หรือถ้าหากว่ามีตะกร้อมือแบบตะกร้อไฟฟ้าก็จะดีก็คือจะลด แรงเราลงไปนะคะ ก็ใช้ที่ตีไฟฟ้าตีตืดแป๊บเดียว น้องเขาจะขึ้นตัวไว ถ้าเราใช้ที่ตีไฟฟ้าค่ะ ใช้เครื่องไฟฟ้าตีก็จะตีอยู่ที่ประมาณ2นาทีครึ่ง ก็จะได้ขึ้นตั้งยอดแข็งแล้วนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าเราหากว่าเราใช้ตะกร้อมือตีเนี่ย ก็อาจจะต้องแบบใช้เวลาสักนิดนึงขึ้นอยู่กับกำลังแขนของเรา เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของน้องกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือ เขาเป็นวิปปิ้งครีมที่แบบว่าไม่มีส่วนผสมของนม 100% เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อดีสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะนำไปทำขนมที่เป็นแบบว่าสำหรับคนที่ทานเจสำหรับสายวีแกนนำไปเป็นส่วนผสมสำหรับคนที่ทำขนมแบบเป็นแนวแบบสายวีแกนสายเจ คนแพ้นมวัวอะไรประมาณนี้นะคะ การอยู่ตัวของเขาก็ดีมากเลยนะคะ เขามีความทนกรดผลไม้ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำไปผสมสีใส่ filling ได้นำไปทำพวกชีสเค้กผลไม้อะไรก็ได้ จริงๆคลิปก่อนหน้านั้นนะที่เมย์ใช้วิปตัวเนี้ยเมย์ก็ทำเป็นแบบพายทาร์ตรู้สึกจะเป็นทาร์ตผลไม้ แล้วก็ทำเป็นวิปปิ้งครีมตัวนี้ในการตกแต่งทานคู่กับผลไม้ อร่อยทีเดียวอร่อยทีเดียวเลยล่ะค่ะ เอาไปทำเป็นแนวพวกเต้าหวยก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเมย์รู้สึกว่าเขามีกลิ่นหอมที่ให้ความรู้สึกแบบมะพร้าวอ่ะ ก็เลยเหมือนเมย์ว่ามันเหมาะกับพวกเมนูเต้าหวยอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ แล้วก็เขามีความหวานในตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเติมน้ำตาล ถ้าเมย์ให้เทียบกับเทียบกับใครดี เทียบกับน้องซันวิปแล้วกัน ถ้าเทียบกับน้องซันวิปเมย์รู้สึกว่าตัวเนี้ยหวานกว่าน้องซันวิป ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ เพื่อนๆอาจจะต้องไปลองชิมกันเองดูอีกทีนึงนะคะ ก็สามารถนำไป แต่งหน้าเค้กก็ได้นะคะ ก็สมมุติว่าถ้าหากเพื่อนๆนำมาใช้แต่งหน้าเค้กอย่างเงี้ย ก็สามารถเก็บได้ประมาณ 4-5 วันประมาณนี้นะคะ โอเค เมย์ก็จะพูดไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่า จะพูดว่าไงดี ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าฟังเมย์พูดแล้วเหมือนเมย์พูดวกไปวนมาฟังไม่รู้เรื่องเงี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวเมย์จะเขียน สรุปไปให้ว่าน้องเขามีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงตรงคำบรรยายใต้คลิปให้ด้วยอีกทีนึงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เมย์ว่า ตีได้แล้วตั้งยอดในระดับหนึ่งระดับนี้ก็สามารถนำไปแบบทำขนมได้แล้วนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะมาตีแบบใช้ ที่ตีแบบเครื่องทุ่นแรงอ่ะที่ตีแบบไฟฟ้า อันนี้จะแป๊บเดียวก็ประมาณแบบ2นาที2นาทีครึ่งก็ได้แล้วก็ตั้งยอดแข็งเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการเก็บรักษากันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นแบบวิธีการเก็บรักษาที่ทางร้านแนะนำมาแบบทาง คนที่เราซื้อเขาแนะนำมานะ คือมันสามารถเก็บช่องแช่แข็งได้จนกว่าจะถึงวันหมดอายุ คือแช่ช่องฟิตเลย อัดช่องฟิตนี่คือง่ายกับการเก็บรักษามาก เวลาเรานำมาใช้ใช่ไหม เราก็จะเอามาพักไว้ที่ตู้เย็นช่องปกติสักแบบคืนนึงหรือวันนึงอะไรเงี้ย ให้เขาคลายตัวเนาะ ก็ถ้าหากว่าเอาไว้ในตู้ธรรมดา แบบยังไม่เปิดกล่องก็จะอยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์นะ แต่ว่าอันนี้เมย์ก็ เก็บเอาไว้ประมาณเคยลองเก็บไว้อยู่ที่ประมาณ3อาทิตย์กว่าๆก็แล้วนำเปิดใช้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ โอเค แต่ว่าไอ้ที่เขาแบบว่าแนะนำเนาะจากร้านค้าก็จะแบบ2อาทิตย์นะถ้ายังไม่เปิด แต่ถ้าเปิดแล้วให้ใช้หมดภายใน1อาทิตย์ประมาณนั้น แต่สมมติว่าถ้าเพื่อนๆนำไปแต่งเค้กนำไป แต่งหน้าเค้กอะไรแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็จะ เซตตัวอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องเขาไม่ได้ทนร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าแต่งเค้กแล้วก็ต้องใส่ตู้เย็นประมาณนี้ แล้วก็เมย์เคยแบบว่า ทำแล้วก็ลืมวางไว้ข้างนอกอ่ะหมายถึงว่าไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะ วางไว้ตรงครัวประมาณคืนหนึ่ง ก็ ไม่ละลาย แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนนิดนึงว่า พอดีว่าบ้านน่ะมันเย็น แล้วมันเป็นแบบเหมือนห้องแอร์มันก็เลยไม่ละลาย แต่ว่าเมย์ยังไม่เคยแบบว่าลองไว้ในอุณหภูมิปกติว่าเขาจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้ แต่ว่าทางร้านเขาก็บอกมาอยู่แล้วว่า เขาไม่ได้ทนร้อนนะคะ แล้วก็จริงๆเมย์ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะสำหรับมือใหม่ เพราะว่ามันตีขึ้นง่าย แต่ว่า มันเมย์รู้สึกว่ามันไม่ได้ขึ้นเยอะความฟูความ ขึ้นตัวมันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เมย์รู้สึกว่าครีมที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างมีความแบบ เนื้อแน่นครีมจะค่อนข้างมีความแบบเนื้อแบบแน่นๆหน่อย แล้วก็จะไม่ได้ฟูมากอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ฟูขึ้นเยอะมากประมาณนี้นะคะ ก็เมย์เคยเห็นตัวนี้ใน แมคโคร แล้วก็ เมย์ก็เคยซื้อตามร้านที่แบบว่าเป็นสินค้าของ Rich อะค่ะ RICH Rich เนี่ยเขาจะมีสินค้าหลายตัวเนาะ ถ้าหากว่าร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายก็จะมีตัวนี้ลองไปถามหาดูได้นะคะ นี่เมย์จะให้เทียบระหว่างตัวที่เมย์ใช้มือตีกับตัวที่เมย์ใช้ เครื่องตี จะสังเกตว่าตัวที่เมย์ใช้เครื่องตีเขาก็จะแบบ มีความแบบ ตั้งยอดแข็งเยอะหน่อย แต่ว่าแบบอันที่ใช้มือตีเนี่ยก็จะยังไม่ได้ตั้งยอดแข็งมาก แต่ถามว่าใช้งานได้แล้วไหม ก็ใช้งานได้แล้วนะคะ ทั้งสองแบบ อันนี้คือเหมือนกับว่าเมย์มาตีเปรียบเทียบให้ดูนะคะ จะสังเกตว่าวิปมีความขาว มีสีแบบเป็นสีขาว เวลาเรานำไปผสมสีเนี่ย สีก็จะไม่ค่อยเพี้ยนนะ เพราะว่าวิปมันเป็นสีขาว เวลาเราไปผสมสีอื่นๆเนี่ย สีมันจะไม่เพี้ยนมากใช่ไหมคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย และยังไงเดี๋ยวเมย์จะเขียนสรุปไว้ให้ที่คำบรรยายใต้คลิปด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ